สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ตอนนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะต้อมจะมีภารกิจนะคะ ส่งมอบนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ FC นะคะจากอยุธยานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ยังเป็น MU-X 1.9 Active อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เรามากับสีบรอนซ์เงินนะ ราคาจะอยู่ที่ 1,119,000 วันนี้จะพาไปดูแนวทางการแต่งนะคะ อันนี้คือแบบสาย clean ของจริงนะคะ เรียบหรูแต่ดูแพงนะคะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะกับ เจ้า MU-X 1.9 Active คันนี้เลยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะ คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ แต่อยากพามาดูสำหรับใครที่ชอบแบบแนวเรียบๆนะคะ แบบไม่เยอะมากนะคะ น้อยแต่พองามเนาะเอาล่ะมาดูที่หน้าตาข้างหน้ากันก่อนนะคะ ว่าคันนี้นะคะทำอะไรบ้างนะคะ ก็คันนี้นะคะปกติเนาะกระจังหน้าของเรานะคะ ถ้าเป็นตัว เจ้า Active นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบโทนดำหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทาเข้ม แต่ว่าลูกค้านะคะ ขอเปลี่ยน1ชิ้นค่ะ เราเปลี่ยนตรงกระจังหน้าตรงนี้ให้ลูกค้านะคะ ก็เอาของตัว Top มาใส่นั่นเองนะคะ ก็เป็น part อะไหล่แท้จากศูนย์นะคะ ก็เปลี่ยนออกมาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลย ก็จะเป็นสีเดียวกับตัว Top ของเรานะคะ ก็คือเอามาใส่ในรุ่น Active 1 ชิ้นนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามีการนะคะเปลี่ยนนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอก LED อย่างดีเลยนะคะ อันนี้ ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปนะคะ นี่เลย ไป step ต่อไปนะคะ เรามีการนะคะ เปลี่ยนล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเนาะ เป็นล้อเทากันนะคะ ก็ TE37 นะคะ เลเซอร์ขาวเทากันนะคะ มาพร้อมกับยางนิโตะนะคะ ตัวนี้ขนาด 18 เนาะกำลังดีนะคะ สีนี้สวยนะ สีเทากันนะ มานะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวให้ดูคิ้วล้อ เรามีการเสริมหล่อได้คิ้วล้อให้รถดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อเส้นเล็กๆนะคะ นี่เลย ครึ่งนิ้วหรือเปล่า ก็จะแบบงานแบบละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นคิ้วล้อนะคะ ที่ติดเสริมหล่อเข้าไปให้รถดูแบบดูดุดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าขับมาให้รีวิวเลยนะคะ รถก็อาจจะแบบมีคราบนิดนึงเนาะมาค่ะ step ต่อไปของเราติดกระจกพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น part อะไหล่แท้นะคะ จากศูนย์เอาของตัว Top มาใส่เลยนะคะ สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็พับเก็บเหมือนตัว Top ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ลูกค้าแบบติดตั้งเพิ่มไป มาดูที่ด้านข้างกันนะคะ เดี๋ยวกล้องซูมไกลนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดู ฟิล์มเนาะ เดี๋ยวต้องให้ดูฟิล์มนะคะ ตัวนี้เรามีการติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ เป็น ฟิล์มเซรามิกอย่างดีรับประกันงานให้ถึง 10 ปีเลยนะคะ ขนาดนะคะจะอยู่ที่บานหน้า 40 รอบคัน 60 นะคะ ก็ความสว่างจะประมาณนี้ มองจากข้างนอกอาจจะดูมืดๆ แต่ว่าภายเวลาเราออกมองจากภายในไปนะคะ ก็จะสว่างไม่ได้มืดนะคะ ก็จะได้ความสว่างประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังแบบจะติดฟิล์มอยู่แล้วสงสัยว่า มันเข้มเกินไปไหมนะ มาแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ติดเบ้ามือจับแบบนี้เลยสีดำให้ตัดกับคิ้วล้อเป็นเบ้ามือจับสีดำด้านนะคะ มีคำว่า MU-X อยู่นะ เป็นโทนแบบ dark ๆหน่อยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายกันนะคะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มนะคะ2จุด ก็จะบิ้วเข้าไปในตัวรถสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะ ดูกลมกลืนกัน นี่เลยนะคะ2จุดจริงๆก็พอแล้วเนาะเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่ เพราะว่าคันนี้ก็มีกล้องถอยด้วย ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่เสริมความปลอดภัยให้ กับตัวรถเวลาเราถอยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูภายในนะคะ คันนี้นะคะมีการเปลี่ยนเบาะหนังทั้งชุด แล้วก็มีการติดตั้งพรม 6D เอาล่ะปะเดี๋ยวให้ดู ข้างในนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ได้ครีมสีเทียบเคียงกับตัว Top เลยนะคะ นี่ ก็จะได้สีแบบโทนน้ำตาลแชมเปญนิดนึงนะคะ ดูภายในดูสว่างๆเนาะ นี่เลยเดี๋ยวให้ดูพรมเลยดีกว่าเนาะ พรมนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลได้ครีมเหมือนกัน แต่ว่าน้ำตาลจะเป็นออกน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะคะ คุมโทน เป็นพรม 6D เข้ารูปนะคะ มีให้ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 เลยนะ สวยงาม ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ไปดูว่าเราติดอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ ภายในของเรานะคะ อย่างที่บอกเนาะเมื่อสักครู่ที่ต้องบอกไปว่าเรามีการติดตั้งกระจกพับไฟฟ้า จริงๆ ตรงนี้จะไม่มีนะเดิมทีนะคะ แต่ว่าพอเราติดไปนะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันที่เป็นตัวพับ กระจกเข้ามาเพิ่มตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้บิ้วเข้าไปเหมือนตัว Top เลยนะคะ นี่เลย เอาล่ะปะเดี๋ยวดู ตัวพวงมาลัยของเรานะคะ เดิมทีเจ้ารุ่นนี้นะคะไม่ได้มี multifunction ที่พวงมาลัยก็จะเป็นเหมือนกับฝั่งด้านขวาประมาณนี้เลย แต่ว่าอันเนี้ยเราติดตั้งเพิ่มไปนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ควบคู่กับหน้าจอ9 นิ้วนะคะ ที่ติดตั้งเข้าไปนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูจอ Android ของเราก่อน จอ Android ของเรานะคะ เป็นหน้าจอ 9 นิ้ว เป็นเหมือนเสมือนโทรศัพท์เรานี่แหละเนาะเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ได้ดู map อะไรได้ต่างๆเลยนะคะ ก็ เป็น หน้าจอที่มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง แล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับตัว multifunction ที่พวงมาลัยได้นะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่ง option ที่ติดให้ลูกค้าไปนะคะ นี่เลย ก็เพียงใช้ hotspot เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Google Map ไม่ว่าจะเป็นYouTube ต่างๆนะคะ media ต่างๆ เนาะ เอาละปะเดี๋ยวคันนี้นะคะมีการนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ติดตั้งกุญแจรีโมทพับนะคะ แต่ลูกค้าน่าจะยังไม่ได้ไปกลัดดอกนะ ก็จะได้กุญแจแบบนี้ 2 ดอกนะคะ ก็คือ จริงๆต้องเอาอันนี้ไปกลัดดอกเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวต้อมจะเปิดให้ดู ก็คืออันนี้แต่ยังไม่ได้กลัดดอกนะ ถ้าทำออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราสามารถถอดอันนี้เก็บไว้ได้เลย แล้วก็ไปกลัดดอกก็คือใช้ดอกนี้ไปเลย ถ้าติดตั้งเพิ่มนะคะ จะมีการขโมยกับตัวนี้นะคะ ก็ เป็นกุญแจที่สามารถพับได้นะคะ แบบนี้เลยมีให้2ดอกนะคะ ถ้าสมมติใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทักเข้ามาสอบถามต้อมผู้หญิงขายรถได้นะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ มีแนวทางการแต่งคันไหนหรือชอบแบบไหนนะคะ สามารถนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต้อมยินดีให้บริการและก็แนะนำนะคะ สมมุติว่าลูกค้านะคะ อยากได้แบบไหนก็ไปคัดลอกลิงก์ ตาม YouTube ของต้อมแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้กำลังจะออกรถอยู่นะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นของเรานะคะ ดาวนะคะที่ 79,000นะคะ ออกรถเพียง 79,000นะคะ ก็ได้อะไรบ้างนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าไปไหนกันดีนะคะ ไปดูรถคันไหนกันดีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ